มีชีวิตที่ดีขณะนี้ จงมั่นใจ ได้เรียนรู้ดูศึกษา ใช้ชีวิตเดินทางให้ก้าวหน้า พัฒนาตัวตน ให้มีดี สุขีสุขขังด้วยพลังของน้ำใจ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตพินันโท ผู้รวบรวมสาระธรรมดี ส่งถึงท่านผู้ชมทุกพื้นที่บนโลกออนไลน์ ด้วยมิตรภาพไมตรีที่ดีงาม เชิญชวนทั้งหลายมาร่วมสร้างกุศลความดี สร้างบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกัน ที่ตรงนี้ เสนอเรื่อง ออกแบบชีวิต การจะสร้างบ้านก็มีแบบแปลน การจะสร้างอาคารสถานที่ก็มีแบบอย่าง หรือมีแปลนนั่นเอง ตัวอย่างดีจึงเป็นสิ่งที่มีค่า และเป็นสิ่งที่กำหนดกฎเกณฑ์ให้เรารู้รายละเอียด ต้นกลางปลายจุดหมายได้อย่างชัดเจน วันนี้เรามาออกแบบชีวิตของเราให้ไปในทิศทางที่เราปรารถนา ให้ไปในทิศทางที่เรามุ่งหวังและตั้งใจเอาไว้กันดีกว่า 1. คิดดี ความคิดดีเป็นกำไร เป็นพลังงาน หรือเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐที่ผู้ใดมีแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะความคิดดีจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองของกินเครื่องใช้ ลาภยศสุขสรรเสริญมากมายก่ายกอง เพราะบนโลกใบนี้ คนเราได้ดีมีสุขได้ เพราะเขามีความคิดที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดที่ก้าวหน้า มีความคิดที่ก้าวไกล และมีความคิดที่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบชีวิตเรา ให้มีความคิดที่ถูกต้องเหมาะสม คิดไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล คิดในทางที่เป็นบวก ด้วยความรับผิดชอบกระตือรือร้น คนที่จะคิดดีได้ ก็ต้องเป็นคนที่มีทัศนะมุมมองต่อคนที่อยู่รอบข้าง เห็นคนอื่นดี เห็นเราดี เห็นคนอื่นดี เห็นสิ่งที่ดี ก็ศึกษา ค้นคว้า สอบถาม ให้เข้าใจรายละเอียดความเป็นมาเป็นไป เราจะได้ความคิดที่ดี เห็นความสำเร็จของคน ก็ขนขวายที่จะศึกษาสอบถาม เห็นความสำเร็จในงาน ความสำเร็จในการเรียน เห็นความสำเร็จความสุข มากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้น คิดดีมีชัยไปเกือบถึงร้อย คิดดี จะนำวิถีชีวิตเราให้พ้นจากความทุกข์ยากได้ ความคิดที่ดีงามจะทำให้เรามียศเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความคิดที่ดีงามจะนำมาซึ่งรายได้ การยอมรับการนับถือ การไว้วางใจการเชื่อใจ อุ้ยมากมายท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นความคิด สามารถฝึกได้เรียนได้พัฒนาได้ โดยเฉพาะความคิดจะดีก็ต้องฟังบัณฑิตผู้รู้ ฟังสาระฟังประโยชน์ มีตาสองข้างช่วยกันดู ช่วยกันฟัง ช่วยกันพินิจพิจารณา เพื่อรวบรวมมาเป็นความคิดที่ดีงาม ถูกต้องเหมาะสม และก็นำไปประดิษฐ์ชิ้นงาน หรือนำไปพัฒนางาน หรือนำไปเริ่มต้นกิจการงานทั้งหลาย ก็มาออกจากความคิด เรามักจะได้ยินว่าระดมความคิด ระดมสติปัญญา นั่นหมายถึงเอาความรู้ของคนที่มีหลากหลายสาขาวิชาความรู้มาหล่อหลอม มารวมกัน เพื่อได้ความคิดรวบยอด เพื่อได้ความคิดที่ตกผลึกเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้งานกิจการกิจกรรมนั้น บรรลุวัตถุประสงค์ เกิดความสำเร็จได้รับประโยชน์ได้รับความสุขอย่างทั่วหน้า 2. เรามาออกแบบเรื่องการพูดงาม พูดจาให้ไพเราะ พูดจาให้ดี พูดจาให้สุภาพ พูดจาให้มีหางเสียง พูดจาให้มีความเคารพ คู่สนทนา หรือคนที่พูดด้วยกับเรา อย่าดูถูกเขา อย่าดูแคลนเขา เคารพและแสดงความคิดเห็นด้วยการให้เกียรติ ฉันผมมีความคิดเห็นเรื่องอย่างนี้ว่า นั่นไม่ได้หมายความว่าต้องให้เขาเชื่อตามที่เราคิดทุกเรื่อง เชื่อตามที่เราพูดทุกคำ แล้วก็ต้องทำตามสิ่งที่เราแนะซะทุกเรื่อง เปิดช่องว่าง ให้เขาได้พูดได้แสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง เพื่อที่จะหาข้อสรุปที่ถูกต้องชัดเจน หรือยอมรับกันได้ทั้งสองฝักสองฝ่าย เพราะฉะนั้นพูดงามเป็นเสน่ห์ เป็นดอกไม้หอนประจำตัวของบุคคลนั้น เป็นอาภรณ์ประดับกายอยู่ที่ไหนเขาก็รัก จากเขาก็อะไรไปเขาก็คิดถึงคะนึงหา เพราะฉะนั้นคนที่พูดจาดีเนี่ย ชีวิตเขา ก็จะดีไปด้วย คนที่พูดจางามไพเราะสุภาพนุ่มนวล ก็ชีวิตเขาก็จะงดงามตามคำพูด พอพูดเช่นไร คนดีมีประโยชน์ออกแบบชีวิตได้ก็ทำตามสิ่งที่พูดไว้คือถูกต้องเหมาะสม เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นและประโยชน์สังคม ไม่ได้หมายความพูดเอาประโยชน์ส่วนตัวพูดเอาความชั่ว ใส่ผู้อื่นอย่างนี้ก็ไม่งามนะเพราะฉะนั้นคำว่าพูดงามคือคำพูดนั้นนุ่มนวลสุภาพน่าฟังไพเราะ ฟังแล้วชื่นใจได้ยินแล้วมีความสุขมีแรงบันดาลใจมีความกระตือรือร้นมีความสดชื่นรื่นเริงเบิกบาน สลัดจากความง่วงเหงาเศร้าซึม มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ เพราะฉะนั้นคำพูดท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นศาสตร์และศิลป์ที่สำคัญเมื่อเราออกแบบการพูดให้ดีแล้ว การได้สาระการได้ประโยชน์การนำไปประพฤติปฏิบัติเป็นคุณค่ามหาศาล 3. ออกแบบการกระทำให้ถูก ถ้าทำถูกท่านผู้ชมทั้งหลายมันอาจจะไม่พอใจเพราะเราไม่ชอบการกระทำเช่นนี้ แต่สิ่งที่ถูกต้องบัณฑิตทั้งหลายคนทั้งหลายยอมรับนับถือแล้ว เราทำอาจจะไม่ถูกใจเรา แต่ถูกต้อง ถูกศีลถูกธรรม ถูกธรรมเนียมปฏิบัติแน่นอนสำเร็จรุ่งเรืองก้าวหน้ามีความสุขเกิดการยอมรับนับถือเกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลถ้าทำถูก เบื้องต้น ก็ถูกต้องตามกฎระเบียบในท่ามกลางก็ถูกกับกติกาเวลาและโอกาส สุดท้าย ก็ถูกกับความ เหมาะสม ได้รับความชื่นใจสุขใจได้รางวัล แต่ถ้าทำไม่ถูก มันก็คือไม่ถูก อึดอัดขัดข้องเกิดปัญหา นะแล้วก็เกิดอุปสรรคตามมาไม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นหันมาทำสิ่งที่ถูกถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือไม่ถามคนข้างๆถามคนที่เราเคารพนับถือว่าสิ่งที่เราคิดเราพูดเราทำมันถูกต้องเหมาะสมไหมหรือฉันทึกทักอยู่คนเดียวว่ามันถูกแต่จริงๆมันไม่ถูกมันก็ทำนองว่าเห็นผิดเป็นถูก เห็นผิดเป็นถูกเช่นเห็นว่าการพนันเป็นสิ่งที่ถูกต้องได้เงินเร็วรวยเร็วปรากฏว่านี่เห็นผิดมันถูกคือมันผิด แต่คุณไปเห็นว่ามันถูกคุณก็เลยหลงเล่นหลงละเลงหลงมั่วสุมการพนันชีวิต ดำเนินไม่ถูกต้องละ คุณเห็นว่าสิ่งเสพติดมันถูกคลายเครียดสนุกสนานลื่นเลง อะไรก็แล้วแต่ของคนที่หลงเสพก็จะหาเหตุว่ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าหลักความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้จริงดีท้องมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดเพราะสิ่งเสพติดมันไปทำลายสุขภาพ ทำลายเซลล์ในร่างกายของเราทำลายระบบทางเดินหายใจ เป็นปัจจัยให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆอีกแทรกซ้อน ต้องเสียเงินเสียทอง นะทำให้หน้าที่การทำงานหย่อน ขาดความสามารถขาดความเชื่อถือ ขาด สูญเสียเงินโดยใช่เหตุ พ่อแม่ก็ทุกข์วิตกเครียดหม่นหมองคนในครอบครัวก็ไม่มีความสุข นั่นเราต้องทำความเข้าใจให้ถูก แล้วทำให้มันถูก และสิ่งที่ถูก มันก็ยังถูกวันยังค่ำให้ความสุขให้ความสำเร็จให้ความมั่นใจ 4. ปลูกฝัง เรามาออกแบบชีวิตของเราเรามาปลูกฝังคำว่าปลูกมันอาจจะหมายถึงต้นไม้ใบหญ้าแต่ในที่นี้หมายถึงคำว่าปลูกฝังคือปลูกฝังสิ่งที่ดีงามกฎระเบียบกติกาทั้งหลายปลูกฝังไว้ในใจ ปลูกฝังในจิตวิญญาณของเราให้เป็นคนมีระเบียบมีขั้นตอน นะ มีกติกาอยู่ในใจ ไม่แหกคอกนอกระเบียบ ไม่เอาเปรียบสังคมไม่นิยมเพื่อนชั่วไม่มั่วสิ่งเสพติดไม่คิดเอาแต่ได้ไม่ใส่ร้ายคนดีไว้กล่าววจีมุสาไม่สนทนา คนที่เอาแต่ได้ เพราะฉะนั้นปลูกฝังอะไรท่านผู้ชมทั้งหลาย ปลูกฝัง วินัยจรรยาอันงาม ปลูกฝังมารยาทที่งาม มารยาทที่ดีมีค่ามหาศาล เป็นเสน่ห์ของชีวิตใครที่มารยาทดีเนี่ยญาติญาติพี่น้องจะจำเขาได้ เพื่อนก็จะประทับจิต มิตรก็จะประทับใจ คนที่อยู่ไกลก็จะกล่าวขวัญถึงในทางที่ดี นี่อันนี้คือปลูกฝังมารยาทที่ดี ไหว้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตัวด้วยความจริงใจจริงจัง แสดงความเคารพด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยความเมตตาหวังดี เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าปลูกฝังเติมเต็ม ปลูกลงไป ความมีวินัยปลูกลงไปความมีระบบระเบียบกติกาปลูกลงไปท่านผู้ชมทั้งหลายเติมเต็มปลูกฝังที่บ้านปลูกฝังที่ทำงานปลูกฝังที่ สถานศึกษาเรียกว่าเติมเต็มจริยามารยาทให้งดงามเติมวิชาการให้ถนัด นะ เติม สุขภาพการดูแลสุขภาพเนี่ยให้เป็น และเติมการปฏิเสธสิ่งที่ไม่งาม ปลูกฝังไว้สิ่งนี้ควรปฏิเสธอย่างยิ่ง สิ่งนี้แบ่งรับแบ่งสู้ต้องสอนต้องแนะต้องนำปลูกฝังสิ่งที่ดีมีน้ำใจให้กัน ปลูกฝังการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นสิ่งที่ดี ต่อมาเรามาออกแบบที่จะหวังดี คำว่าหวังดีปรารถนาดีมาจากธรรมะคำว่าเมตตา คือความปรารถนาดีหวังให้ดีหวังให้งามหวังให้มีความสุขหวังให้เจริญหวังให้สำนึกผิดคิดชั่ว มาคิดชอบคิดถูกคิดสร้างสรรค์ มันความหวังดีก็ไปเติมเต็ม ด้วยความเอาใจใส่บางทีเราหวังดีต่อคนอื่นเราอาจจะเตือนเขาบอกเขาแนะนำเขา อยู่เป็นเพื่อนเวลาทุกข์ เวลาหม่นหมองให้กำลังใจเวลาเครียดวิตกกังวลช่วยเหลือเวลาขาดแคลน นะและก็ร่วมด้วยช่วยกิจกรรมเวลามีงานกิจกรรมน้อยใหญ่ นั่นคือความหวังดี หวังดีก็ต้องพูดด้วยดีหวังดีก็ต้องปฏิบัติตัวต่อเขาให้ดี หวังดี ก็ต้องชักชวนในทางที่ดีในขณะเดียวกันความหวังดีก็ต้องเตือนกันในเรื่องที่มันไม่ดีแต่มันจะดีหมายความว่าไงเช่นเพื่อนกำลังตั้งอยู่ในความประมาทใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เราก็เตือนเพื่อนที่มันเรื่องไม่ดีนี่แหละแต่เราเตือนให้บอกว่าเพื่อน มีสติบ้างเนาะยับยั้งชั่งใจถ้าจ่ายจนเกินไปชีวิตเราจะบรรลัยเก็บออมไว้เวลาฉุกเฉินดีกว่าไหมดีกว่าจะใช้จ่ายเทน้ำเทท่าไม่ได้เกิดคุณค่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร นั่นคือเราเตือนให้เขารู้ตัว เตือนให้เขารู้ใจ เตือนให้เขาไม่ประมาทเขาเรียกหวังดี ข้อที่6มาออกแบบชีวิตด้วยการมีน้ำใจ คำว่ามีน้ำใจท่านผู้ชมทั้งหลายบนโลกใบนี้ มีน้ำตั้งมากมายให้เราใช้ กินจ่ายเยอะแยะ น้ำฝนน้ำกลั่นน้ำกรอง น้ำดื่มน้ำใช้น้ำจืดน้ำทะเลนะฮะเยอะแยะ น้ำอื่นน้ำกลั่นน้ำกรองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำใจนี่สำคัญใครก็อยากได้ พ่อแม่ก็หวังว่าจะได้น้ำใจจากลูกๆโทรถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเจ็บไข้ได้ป่วยโทรให้กำลังใจ โทร อวยพร โทรปรึกษางาน เป็นสิ่งที่ดี ผู้บังคับบัญชาก็หวังว่าจะได้น้ำใจจากลูกน้องตั้งใจทำงานซื่อสัตย์สุจริตจริงใจ นะ ลูกน้องก็หวังว่าจะได้น้ำใจจากหัวหน้างาน ที่จะเมตตา นะ ให้เกียรติให้งานที่เหมาะสม และให้รางวัลที่พอเหมาะพอควร นะเพราะฉะนั้นคำว่าน้ำใจทุกคนปรารถนาและอยากได้เพื่อนก็หวังว่าน้ำใจจากเพื่อนๆ นะ ลูกศิษย์ก็หวังว่าจะน้ำใจจากลูกศิษย์ให้กระตือรือร้นเรียนหนังสือมีความซื่อสัตย์ไม่ทำให้ครูทุกเนื้อร้อนใจ ลูกศิษย์ก็หวังว่าจะได้น้ำใจจากครูบาอาจารย์ ว่าเมตตาให้ความรู้ไม่ปิดบัง นะเป็นต้นแบบต้นอย่างที่ดีเอาประมาณว่าคนเราทุกคนก็หวังน้ำใจท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะเราหวังรอยยิ้มเราก็ต้องยิ้มให้เขาเราอยากให้คนอื่นช่วยเราเราก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเขาอยากให้เขาพูดจาดีๆกับเราเราก็ต้องพูดจากับดีเรียกว่าให้อย่างไรได้เช่นนั้นปลูกพืชเช่นไรก็ได้หวังผลเช่นนั้น 7. ให้อภัย บางช่วงตอนของชีวิตคนเราการผิดใจกัน การ โกรธกัน การนินทากัน นู่นนั่นนี่ ทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวล การให้อภัยเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเพราะคนที่ให้อภัยคนอื่นได้เป็นคนที่ใจสูงใจดีใจงาม มีศีลประจำกายมีธรรมประจำใจก็จะยกโทษให้คนอื่นได้เพราะคนเราตราบใดยังเป็นปุถุชนโยการคิดผิดการพูดผิดการกระทำผิดต่อคนที่อยู่รอบข้างสามี ก็พร้อมที่จะให้อภัยยกโทษให้ภรรยาภรรยาก็ต้องมีน้ำใจหนักแน่นที่จะยกโทษให้อภัยสามี ที่น้องก็พร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันไม่จองเวรจองกรรมถ้าพ่อแม่รู้ว่าลูกหลานผิดกันท่านจะมีความสุขไหมท่านจะมีความภาคภูมิใจไหมเพราะท่านเลี้ยงมาด้วยกันแล้วลูกเองหลานเองก็อย่ามีทิฏฐิมานะมากจนเกินไปปล่อยปะละวางให้อภัยใจเราจะเป็นสุข ใจเราจะมีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้น 8. ใกล้เพื่อนดี มาออกแบบชีวิต ชีวิตที่ผิดพลาดคาดหวังหม่นหมองอยู่ร้อนนอนทุกข์เพราะไปเลือกคบเพื่อนไม่ดี เพื่อนไม่ดีก็พาเราคิดในทางที่ไม่งาม ชวนเราพูดในทางที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม และสุดท้ายเพื่อนเราก็ชวนทำสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรม และทำให้ชีวิตไปอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยง เสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง เสี่ยง อนาคตดับ นะทำให้เกิดปัญหาว้าวุ่นขุ่นมัวเพราะไปคบเพื่อนชั่ว ชีวิตเราก็ต้องปรับได้เราต้องปรับเนื้อปรับตัวปรับกายปรับใจปรับร่างกายเป็นดีเสร็จแล้วเราก็ปรับตัวเราเข้าหาใกล้ชิดสมาคมนิยมขอคำปรึกษาคนดีมีความสำเร็จ คนมีศีลมีธรรมสำเร็จในการงานสำเร็จในการประกอบอาชีพสำเร็จในธุรกิจ คนในชุมชนยอมรับนับถือได้เข้าไปขอคำปรึกษาคนเหล่านี้เพื่อนเหล่านี้เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราแต่เขามีความดีมีความสำเร็จอาจจะคนที่อายุใกล้เรียกกับเราก็เป็นมิตรได้คนที่อายุมากกว่าเรารุ่นพ่อรุ่นปู่ มิตรเป็นได้ทั้งนั้นทุกผู้ชมนะคำว่ากัลยาณมิตรไม่มีลิมิตของอายุ มีแต่ความรักมีแต่ความหวังดี ที่จะถ่ายทอดที่จะแบ่งปัน ที่จะให้คำปรึกษา 9. ออกแบบชีวิตเราเติมเต็มเข้าไว้มีมากเข้าไว้ ไม่ได้แสลงชีวิตไม่ได้ผิดใครไม่ทำร้ายใคร มีธรรมประจำใจ รู้จักยับยั้งชั่งใจ รู้จักใจเย็นเป็นรู้จักยอมรับความเป็นจริง รู้จักกฎของธรรมดารู้จักเรื่องของ กฎของไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาหรือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป และให้เข้าใจว่าเมื่อมีสุขมันก็มีทุกข์ นะเรียกว่ามีคู่กัน มีได้ลาภเสื่อมลาภก็เป็นของมันเช่นนี้ มีได้ยศเสื่อมยศ มีสุขคู่กับทุกข์สรรเสริญคู่นินทามีภพคู่กับการจาก มีเกิดคู่กับตายมีชายคู่กับหญิงมีจริงคู่กับเท็จ เพราะฉะนั้น เราทำความเข้าใจถ้ามีธรรมประจำใจอยู่ที่ไหนใครก็รัก จากก็อะไรไปก็คิดถึงคะนึงหาแต่ถ้าไม่มีธรรมประจำใจอยู่ที่ใดเขาก็ไม่ต้อนรับเขาไม่นับพี่ไม่นับน้องเขาไม่นับญาติเขามีแต่รังเกียจเขาจะไม่ให้เกียรติเพราะฉะนั้นมามีธรรมประจำใจอยู่ที่ไหนก็มีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความภาคภูมิใจมากล้นหลาย อยู่กันมากมายหลายคนก็มีความปลอดภัยมีความสุขร่มเย็น ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมเรื่อง ออกแบบชีวิตขอให้ชีวิตของท่านผู้ชมทั้งหลายปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี มีสติปัญญาสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคไปในทิศทางที่ดี สุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตดีงามสำคัญขอให้มีสุขภาพการเงินอย่างมั่นคงมั่งคั่ง สาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร